วันแรกเพิ่งมาถึง เดือนกุมภาครับทุกคนปีนี้ ปีนี้มีปอมาเดือนกุมภา ต้นจามจุรีมีปอปลูกไว้แบบตอนนี้เป็นร่มเงาสบายเลยเห็นไหมทุกคนน่ะ เห็นร่มเงาไหมคะเนี่ยเห็นไหมจากต้นจามจุรีอื้อหือบ่ายๆอย่างนี้ทุกคน บ่ายสามกว่าๆนั่งจิบน้ำเย็นๆเนาะ ดูต้นไม้ต้นนี้สิ ต้นนี้พยุงไหหลำทุกคน พยุงไหหลำเขียวดีมากเลยซื้อมาต้นละยี่สิบบาท พรุ่งนี้คุณพ่อจัดการตัดตัดหญ้าให้มิปอเสร็จแน่นอนทุกคนมะม่วงอีกต้นหนึ่งทุกคนเนี่ยปีนี้เดี๋ยวลูกๆหลานๆกินให้สะใจไปเลย กินให้สะใจไปเลย ว้า สดชื่นทุกคนถึงแม้ว่าหน้าตาจะแห้งๆเหี่ยวๆนะทุกคนสดชื่น สดชื่นอากาศยามบ่ายทุกคน ว้า เดี๋ยวค่อยพัฒนาต่อไปทุกคน อืมอากาศดี นี่ หมุนหมุนหมุน เห็นไหมข้างหลังอะแดดร่มแล้วทุกคนเพราะว่า แดดเขาเนี่ยตรงเนี้ยมาตรงยอดยอดไม้ตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมมีปอปลูกต้นไม้ไว้ตรงเนี้ย ถ้าบ้านอะไม่มีต้นไม้จะร้อนแบบนี้ แต่นี่ของเราพอมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ ก็คือได้ร่มเงาตอนบ่ายเย็นสดชื่นลมพัดเย็นสบายมากเพื่อนๆ ดูดอกหญ้าก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน ดูดอกหญ้าแป๊บหนึ่ง เสียงมีปอเดินใบไม้แห้งกรอบแกบกรอบแกบ อุ้ยลมพัดมาเย็นสบาย ไปดูต้นยางนาเราสิ <laughs> คนชอบต้นไม้ทุกคน เป็นปกติคนชอบต้นไม้ สวนที่แบบ ปล่อยทิ้งไว้ให้เทวดาดูแลทุกคนอุ้ยเรามาดู มะขามเป็นดกมากมากมะขามยักษ์ค่ะเพื่อนๆมะขามยักษ์เป็นดกมากๆดูเทียบเท่าฝ่ามือมิปอสิเนี่ย เราจะแกะได้หรือเปล่านะอุ้ยแกะได้แล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มิปอจะต้องมาตัด ตัดแล้วเดี๋ยวเราแกะไปฝากคนกรุงเทพกันทุกคนเอาไว้กินกันเอาไว้ทำส้มตำเอาไว้ทำสปาขัดมือขัดเท้าขัดตัวทุกคน หืมปีนี้มาทันได้สะใจมากเลย เนื้อยังไม่แห้งดีนะเนี่ยทุกคนเนี่ย พอเราตัดเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งแกะเพราะว่ามิปอจะอยู่แค่ที่นี่อยู่อยู่แค่ไม่กี่วันทุกคน เราจะเอาไปนั่งแกะที่กรุงเทพดีกว่าทุกคนหืมเอาแบบ เอาแบบนี้ไปเลยทั้งเปลือกไปเลยเอาไปให้เพื่อนๆเอาไปให้คนกรุงเทพเขาแกะเอง ไป เดินเล่นสวนต่อทุกคน คุณพ่อขยันมากเลยเนี่ยเห็นไหม เขาเก็บกิ่งไม้แห้งแล้วก็เครื่องตัดหญ้าเขา <laughs> เขาออกไม่ได้ ประตูบ้านล็อกมีหน้าละถึงไม่ได้ออก สมพอ เพิ่นวางเครื่องตัดหญ้าไว้ตรงนี้ทุกคนตัดหญ้าได้ครึ่งที่เราจะได้กินก็คือตรงนี้แหละเนี่ย
ขาต้นหนึ่งแล้ว
สองต้นเนี่ยที่เพราะว่าเป็นดินใหม่ทุกคน สองต้นนี่เป็นดินใหม่ได้กินแน่นอนต้นละสิบบาทคุ้มค่า <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วจริงๆค่ะไปตลาดแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ ผู้หักงามเฮะ ไข่มาจากบ้านเนี่ย
อันอันอันดอกมันเจติ๊กเหมา
อันไหน
ดอก
อืม
ดอกมันเจติ๊กเหมาปึ๊ด
เออ
มันมีเนี่ย มันจะช่วยมันกินแค่ก็ได้อะไรนะ
โอ้ยฉันห้ามาฮอตเบยจัง
โอ้กูก็จะหามานี่
อีฟาวไปห้ายังกินไหมเขากินเลย
โอ้ เอา
มาจากบ้านแล้วเนี่ย
สิว่า
อุ้ยมัดละสิบบาท
โอ้
มาเทมัดวา
ก็ไปให้มันเที่ยวเอาเอา
อันนี้ให้เข้าเว้ยนะ
เอาบอกya
เออ ไว้กับลาบนะ
อืมอืมอืม
ใช้ลาบนะไป สามมัดดีกว่า
เอาเอาไปเอาไปเอาไปหมดเลย
เออเอาไปเบิดนั่นไป
เอาจะตู้ไว้หนึ่งก็จะมา
เออเอาวางเหาะไว้นะเอาโยนลงไปทางล่างให้นะยาย
มันจะ มันจะเราก็เขา
ที่ไปฮุลาโตแล้ว
เออเขาก็ดูให้มันก็นี่